也不是因为你有名牌包而喜欢你，
คำสัญญาของชายหนุ่มที่มีต่อแฟนสาวว่าต่อให้เธอเลิกใช้ชีวิตอย่างหรูหราหยุดซื้อของแพงๆให้เขาหรือไม่มีเงินติดตัวแม้แต่น้อยแต่เขาก็ยังชอบเธอเหมือนเดิมแต่ฉากที่ควรจะเป็นตอนที่ซึ้งที่สุดของหนังต้องพลิกผัน
更不是因为送我昂贵的靴子我才喜欢你。就算你没一分钱，我还是会喜欢你。
没有物质的爱情只是一盘沙，都不用风吹，走两步路就散。
เมื่อหญิงสาวต่อว่าแฟนหนุ่มว่าความรักที่ไม่คำนึงถึงฐานะคือความไร้เดียงสา
就会用一只好看的手表，一件好看的衣服。
การผูกพันโดยไม่ให้ความสำคัญกับเงินตราไม่ต่างจากการก่อปราสาททรายที่รอวันพังทลาย
看这表看多了。
คือเนื้อหาเชิดชูแนวคิดวัตถุนิยมใน Tiny Times หนังยอดฮิตแดนมังกรที่ถูกจับตาว่าเป็นผลงานที่สะท้อนค่านิยมชาวจีนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับวัตถุนิยมมากกว่าอุดมการณ์ในชีวิต
但有一样东西却不会被他的镰刀收割，那就是我们的友谊。
Tiny Times เป็นผลงานเปิดตัวในฐานะผู้กำกับของกัวชิงหมิงนักเขียนนิยายวัยรุ่นอันดับหนึ่งของเมืองจีนผู้ส่งงานเขียนคว้ารางวัลตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนก่อนก้าวมาสู่การเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์สำหรับนิยายวัยรุ่นโดยเฉพาะโดยงานของเขาทำยอดขายเกินล้านฉบับทุกเล่มซึ่งการดัดแปลง Tiny Times นิยายไตรภาคเรื่องราวชีวิตรักของหญิงสาวในเซี่ยงไฮ้มาสร้างเป็นหนังใหญ่ในสองภาคแรกสามารถทำเงินในจีนไปแล้วในปีนี้กว่า เก้าสิบ ล้านดอลลาร์
我们的生命一天天的转动着，
แต่ผลงานกลับเป็นประเด็นถกเถียงในเมืองจีนโดยนักวิจารณ์มองว่า
秒针、钟针、
Tiny Times เป็นหนังที่ให้ราคากับคุณค่าของวัตถุนิยมอย่างไร้รสนิยม
时针。我和我们都是这个时代里最最渺小微茫的存在。
เต็มไปด้วยตัวละครที่หลงตัวเองและเหยียดหยามชีวิตในแบบชนชั้นแรงงานซึ่งเสียงวิจารณ์ดังกล่าวก็ถูกตอบโต้โดยแฟนหนังสือของกัวชิงหมิง
你不知道生活在什么时候会改变方向，
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและวัยรุ่นที่หันมาใช้พื้นที่บนโลกออนไลน์โจมตีเหล่านักวิจารณ์ด้วยข้อความนับหมื่นความเห็น
你不希望偷情深渊，被疾病拉进坟墓。
ชีวิตหนุ่มสาวชาวเมืองผู้ฟุ้งเฟ้อใน Tiny Times ถือเป็นการสะท้อนความสำเร็จของรัฐบาลจีนกับนโยบายเปลี่ยนเมืองจีนให้กลายเป็นสังคมเมืองโดยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จีนมีประชากรในเขตเมืองใหญ่เพียงร้อยละสิบเก้า แต่ปัจจุบันเพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบสาม โดยเฉพาะชาวเมืองรุ่นใหม่วัยต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ซึ่งจีนมีอยู่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน ได้หันมาใช้ชีวิตตามเศรษฐกิจทุนนิยม ซึ่งส่งผลต่อการเติบโตของธุรกิจแดนมังกรหลายแขนงเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมการฉายภาพยนตร์จึงเป็นที่มาความนิยมของหนังที่สามารถสะท้อนชีวิตวัยรุ่นยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน
资源很多，然后很多的镜头调度都是很困难的，像它很多的一镜到底的完成，其实都是要事
是说关于。
The kernel of the novel is about growing up.
กัวชิงหมิง ยอมรับว่าเขาแปลกใจต่อแรงต่อต้านที่
The characters in the story all come.
สังคมมีต่อ Tiny Times แต่เขาก็ยินดีที่ชาวจีนในวันนี้สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี ซึ่งเขาขอรับแต่คำติชมเรื่องการสร้างภาพยนตร์เพื่อพัฒนาฝีมือในอนาคตแต่หากเป็นเรื่องวิถีชีวิตชาวจีนรุ่นใหม่แล้วคงไม่มีใครเข้าใจดีไปกว่าคนที่คลุกคลีกับคนรุ่นใหม่ในเมืองใหญ่เช่นเขา
对我来说是一个新鲜的尝试。